สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake Tt eSport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Compete TV นะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วครับอ๋อไม่เอาลงครับไม่เอาลงเพราะเดี๋ยวเรามันต้องใช้คู่กันนะอ๋อพอดีทีมงานทักครับว่าเอาโทรศัพท์ขึ้นมาทำไมนะฮะวันนี้นะฮะแน่นอนแม่เหมือนเป็นสคริปต์นะให้ทีมงานทักวันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่สคริปต์นิดนึงนะนิดนึงซึ่งในวันนี้ครับผมมี Gaming Gear นะครับที่ใช้ร่วมกับพวกตระกูลแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับมันจะเป็นบลูทูธนะครับเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเป็นตัว Mobile Gaming Controller นะครับตัวนี้ครับเขามีชื่อว่า CONTOUR จาก Tt eSports ครับ ต้องบอกก่อนว่า มันไม่ได้แตกต่างนะมันไม่ได้แตกต่างในเรื่องของการใช้งานของตัว Joystick Gaming นะครับที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยการใช้งานคล้ายกันเหมือนตามท้องตลาดทั่วไปแต่เขาจะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่ต่างกันไปแน่นอนว่า Tt eSports ก็ต้องออกมาที่ไม่เหมือนใครนะครับเรามาดูหน้ากล่องกันนิดนึงหน้ากล่องก็จะมีรูปตัวสินค้าอยู่นะครับหน้าตาของเขาเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายๆกับจอยพวกจอย Xbox นะก็จะคล้ายกับพวกจอยทั่วๆไปที่มีลักษณะด้ามจับนะครับเข้ากับมือพอดี ด้านหน้าก็จะไม่มีอะไรมากจะมีชื่อรุ่นนะครับพร้อมกับนี่บอกข้างล่างการรองรับ iPhone iPad แล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็มีเขียนไว้นะครับเชื่อมต่อกับ Mac แต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้เปิดเกมให้ดูกันนะครับเพราะว่าเราจะ control ให้ดูการเชื่อมต่อเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะครับในเรื่องของเกมที่รองรับเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมันนะครับโอเคด้านหน้า บอกไปหมดแล้วนะครับเขาจะมี เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ wireless รองรับพวกตระกูล iOS นะครับด้านหลังก็พูดถึงเรื่องของดีไซน์แล้วก็มีการวางนะครับการวางส่วนของการเล่นเนี่ยสามารถวางกับตัวจอได้ด้วยไม่ใช่จอสิวางกับตัวสมาร์ทโฟนนะฮะหรือว่าถ้าใครมีแท็บเล็ตก็ควรจะตั้งกับโต๊ะแล้วเล่นมากกว่าเนาะส่วนข้างล่างครับเขาจะบอกว่ารองรับพวกบลูทูธนะครับมีระยะการเวลาใช้งานเนี่ย10 ชั่วโมงแบตเนี่ยไม่ได้เป็นการถอดเปลี่ยนแต่จะเป็นแบตในตัวเลยนะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับลิเธียมไอออนเชื่อมต่อผ่าน iPad คือตระกูลที่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นตระกูลพวกของ iOS หมดเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันหน้าตาของตัว จอยนะครับก็จะเป็น เป็นเหมือนตัว M เนาะ ลักษณะเนี่ยมันก็เหมือนจอยสติ๊กทั่วไปนะครับ ขนาดเนี่ยเท่ากับพวกของพวก ตระกูล Xbox หรือว่า Play 3 Play 4 อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่พอดีมือ ซึ่งหลาย ๆ ตัวที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นตัวขนาดเล็ก ๆ พกพาง่าย ๆ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใหญ่หน่อย ซึ่งความใหญ่ของเขาข้อดีของมันคืออยู่ตรงนี้ มันจะเป็น grip นะครับ นี่เปิดด้านล่างออกมาปุ๊บ แล้วก็จะมีตัวดึงได้ คล้าย ๆ กับตัวไม้เซลฟี่อะนะ ดึงได้ ดึงได้เพื่อเอาโทรศัพท์มาหนีบ อย่างนี้ เอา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  ปึ๊บ นี่เวลาเล่นก็ถือเล่นอย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไป นะ ทีนี้ มาดูดีไซน์ของเขาต่อ ด้านบนครับตรงนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มกดนี่ Y X A B นะครับ ก็คล้ายๆกับของพวก Play ก็ สี่เหลี่ยม X สามเหลี่ยม แล้วก็ตัว O นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็ D-pad นะฮะ อยู่มุมด้านล่างตรงนี้ ข้างบนก็เป็น Analog นะครับทั้ง 2 ตัว ด้านบนก็ยังมีปุ่มกดนะครับ เป็น L1 R1 L2 R2 นะครับ เหมือนกัน ส่วนตรงกลางจะมีโลโก้ของ Tt eSport อยู่ เปิดออกมาก็จะมีเหมือนกัน นี่ ตรงนี้จะเป็นเนื้อยางนะครับ กันลื่นเวลาใช้งาน และตรงนี้ครับมี 2 ปุ่มเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ครับเป็นปุ่ม pause ส่วนปุ่มใหญ่ ๆ ตรงนี้เนี่ยกดให้ดูปุ๊บ กดค้างเป็นการเปิด เปิดยัง2ขีดแปลว่ามีแบตอยู่2ขีด เวลาเราจะ pair สัญญาณเราก็กดปุ่มบลูทูธด้านล่างนะครับ ถัดลงมานิดนึง อย่างที่บอกครับมันเขียนสเปคมาว่ารองรับกับพวกตระกูล iPhone นะครับ iOS นะฮะ อันนี้เนี่ยเราเอามาทำการเชื่อมต่อนิดนึง ให้ดูกับพวกตระกูล Android จริงๆมันได้นะ แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูมันอาจจะเกิดอาการหลอนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวเครื่อง ของพวกตระกูล iPhone เนี่ยทีมงานมีใช้นะ แต่ไม่มีเกมเลยสักเกมนะครับ ก็ เลยไม่ได้ทดสอบให้ดูกันนะครับ ซึ่ง Tt eSport เนี่ยก็ได้มีการออกในตัวของ Contour นะครับ จาก Tt eSport ตัวเนี้ยทำออกมานะครับ ก็ เลยไปนิดนึง ตรงนี้นะครับ เวลาชาร์จแบตใช้งานเขาจะอยู่ตรงนี้นะ เล็กๆ ตรงนี้เลย จุดเด่นที่มันต่างกว่าตัว Mobile Controller ตัวอื่นๆ ก็คือมันมี ตัวเนี้ยฮะสำหรับ เราเล่นไป มันมี grip อยู่ เวลาเราวางมือถือเล่นนะครับ เดินเล่นได้สบายๆนะครับ แต่ ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนจะปิดไป เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย ถ้าเดินถือก็ได้อยู่นะครับ แน่มันมีอย่างนี้นะ เวลาแบบเผลอๆ แล้วก็เวลาเราจะจับวาง น้ำหนักของโทรศัพท์ค่อนข้างจะหนักกว่านิดนึงนะครับ โอเค ก็มานี้แล้วกัน สำหรับบทความของเจ้าตัว Control นะครับ จาก Tt eSport ตัวนี้เพื่อนๆ สามารถติดตามชมได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยครับ facebook.com/completeproduction สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Just grinning.
2 weeks just spinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.